อันนี้ test drive ให้นะครับ test drive ให้ด้วย
โอ้มีเนินด้วย โอ้เดี๋ยวพี่รถบ้านไม่ใช่รถออฟโรดเฮ้ยพี่โค้งโค้งโค้งเฮ้ยเดี๋ยวพี่จอดผมลงก่อนก็ได้นะตอนนี้เราก็เลยแบบลองดูรถใหญ่ๆมันจะขับลำบากไหมเนาะ นี่อย่างเงี้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยพี่
ฮะอ้าว
รถบ้านไม่ใช่รถซิ่ง
เราลืม
โอ้โหจะชูดไปไหนล่ะพี่
ลืมลืม
รถบ้านไม่ใช่รถซิ่ง
ผมลืม ผมนึกว่ามานะแมนขับช้า
ไม่ได้พี่
ดิฟกับแมนซะสองโค้งสิ
เรา เราเราต้องขับช้าๆพี่เราอย่าขับเร็วพี่รถบ้านมันเหมาะกับการขับรถช้าพี่
ใช่ อันนี้ test drive ให้นะครับ test drive ให้เลย test drive ให้ด้วย
โอ้มีเนินด้วย โอ้เดี๋ยวพี่รถบ้านไม่ใช่รถออฟโรด
นี่ test drive ให้ด้วย
โอ้ตายแล้วขับรถอย่างนี้
นี่ถ้าไม่กลัวจานชามหล่นนะน้าแมนโดนคืนแล้ว
แค่ผมขับนิดเดียวพี่มาแกล้งผมคืนนี้เหรอ
โมโหโมโห โมโห
โมโหอะไรเนี่ย
โมโหเลย โอ้ยน้าแมน
โอ้โหพี่รถบ้านเลยพี่จะซิ่งไปไหน
ดู
นี่มันรถบ้านพี่
น้าแมนเห็นคานมา
ไม่กลัวเครื่องเสียงหล่น
โอ้ เออ
เนี่ย
เครื่องส่งเครื่องเสียงโอ้โหพี่
จอใหญ่ข้างหลัง
จอใหญ่โอ้โห
โอ้โห
เฮ้ยเดี๋ยวพี่ เฮ้ยพี่โค้งโค้งโค้งโอ้โห
โอ้โห
โอ้โห โอเคกระจายแล้วพี่โอ้โห
ไอ้หนังสือ
โอ้โห
มาบอกสู้สู้รถไฟฟ้าได้ไหม
ฉุนฉุนฉุน
เฮ้ยเดี๋ยวพี่จอดผมลงก่อนก็ได้นะ พี่เอสจอดก่อนโอ้ยขับอย่างนี้